ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์อย่างเฮียนพเนี่ย
อืม อืม
ผมยังโดนน่ะตอนนั้นผมไปแพร่ไปเที่ยวอ่ะ
ข้อหารถเก่าเกินไปบนท้องถนน
คนขับก็เก่าคนนั่งก็แก่
<laughs>
ไม่คือผมเพิ่งออกจากร้านอาหารมาปุ๊บแล้วยังไม่ทันคาดเข็มขัดมันเรียกอ่ะ
อ่า อืม
บอกผมไม่คาดเข็มขัด
กางเกงผมไม่หลวมมันจะคาดทำไม
ไม่แบบก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นนักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพ
อ่า
ขออนุญาตเอ่ยชื่อจังหวัดเลยค่ะอยู่แพร่
ต่อแพร่
เป็นความรู้สึกที่ยังคือก็จะลืมไม่ฝังเราแต่ว่าแบบรู้จำได้อยู่ไงว่า
ฝังจิตฝังใจอยู่อะ อืม
เราเพิ่งออกมาแล้วก็บอกว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวนะ
อืม
เรายังไม่ได้ออกเดินทางกันเราอยู่ในเมืองอยู่เรากำลังจะฆ่าบอกไม่ได้จะเอา200ให้ได้ แล้วก็มีนั่งโต๊ะอยู่ข้างอ่ะ
อืม อ่า
แล้วเป็นศาลเตี้ยจริงโต๊ะเตี้ยมาก
อ่า
ตำรวจก็ได้กันจ้องแล้วก็ยืนแล้วก็ผมเห็นนะเข้าแถวยาวผมจะแบบนี่ที่แพร่นะ
อืม
นึกว่าตัวเองหนีจากกรุงเทพมาแพร่แล้วจะเจออะไรเจออย่างนี้ด้วยเหรอ
อืม
นั่นแหละแล้วก็ไม่ยอมนะ
อืม
ผมก็แบบคือความรู้สึกผมบอกผมเป็นนักท่องเที่ยวผมรู้สึก เสียความรู้สึกมากครับ
อืม
แบบก็ไม่ยอมพูดจาก็ไม่ดี
ก็ดีครับถ้าเผื่อสมมติ มาอะไรเข้มงวดกับเรื่องนี้ก็ดีครับ ชาวบ้านเขาจะได้รักตำรวจจราจรมากขึ้น
นะ
อืม
ใช่แบบเอะอะไร ก็กระโดดขวาง
มอเตอร์ไซค์ไม่มีกระจกข้างมองโดน
นะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันท่านใดขี่มอเตอร์ไซค์เรามาคุยกันบางทีแบบ
ครับ
เคยแอบยืนดูไงใช่ไหมแบบเขาจับอยู่ก็กดกระจกรถแอบฟัง
อืม อืม
ไอ้นี่ไม่มีไอ้นั่นไม่มีไอ้นี่ก็มีนี่ไม่มีมันหาจนได้
อืม อืม
ถ้อยเสียทำมาโอ้อะไรเงี้ยไอ้นี่นี่แบบ
เออ เออ เออคือรถพอทำเงี้ยรถติดแถวรถติดยาวมากอ่ะ
แล้วประเด็นมันคือว่า หัวไม่ส่ายหางไม่กระดิก
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องไปปรับที่ไหน
แล้วถ้าเกิดว่ายังคงซื้อตำแหน่งกันอย่างนี้ก็ต้องทำยอดไง
อืม อ๋อ
อย่างกับ marketing sales manager เลยอ่ะเข้าใจว่าแบบจ่าต้องทำยอดไปอย่างงี้ปุ๊บส่งปุ๊บนายไปต่อเป็นทอดๆถามว่าแล้วอย่างเงี้ยยังไงเหรอออกมาให้เป็นข่าวแล้วดูดีอ่ะโอ้โหนโยบาย
อืม อืม ใช่แล้วปราบได้จริงหรือเปล่า
ปิงปองห้ามซุ่มจับจะทำจริงแค่ไหน
อืม
จะผักชีโรยหน้าหรือเปล่านะฮะ
อืม ถ้าเผื่อจะทำยอดก็ปลูกกฐินไว้ริม
ใช่ถูกต้อง
สถานี เก็บยอดอืม
ปลูกกระถินไม่กิน นะครับเก็บยอดมากินแค่นั้นเองนะแหมนะฮะเนี่ยเดี๋ยวว่ากันเรื่องนี้ครับ
อ่า ครับ
น่าคุย เขา ทำโชว์เข้มมากๆนะ
ค่ะ
บอกว่าเป็น hardcore นะผบ.ชด.คนนี้
hardcore ปราบจราจร ผิด
ตอนนี้เขาเริ่มปราบจราจรก่อนต่อไปเขาจะปราบจราจร
วินัย อืม อ๋อ
ส่
<laughs> เรื่องมือเท้าปากก็ยังมีอยู่นะ
วน พรุ่งนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
ว่าไงครับ
ไทยรัฐก็จะจับปนบอลยูโร
อ๋อ
10 ล้านเฮียนก
อืม
แล้วเราจะได้เห็นหน้าแล้วจะดูว่าหน้าคล้ายกับไหม
อ่า
ได้อีกนะ
<laughs> คุณหยอดไปเหรอ
ไม่เราจะได้ไม่ใช่ผมไม่ได้ส่งอันนี้
เราไม่ได้ส่งเลยอ่ะ
ผมส่งอะไรนะผมส่งของ มติชนมา
อ๋อ
แต่ว่าไทยรัฐอันนี้ยอมรับว่าผมขี้เกียจเขียนไปรษณียบัตรผมเขียนมาหลายปีแล้วไม่เคยเห็นได้เลยปีนี้ผมเลยขี้เกียจเขียน ไม่เดี๋ยวผมจะดูเฉยๆว่าหน้าคนได้คล้ายไหมไงเราได้รีบหาเบอร์โทรศัพท์
อ๋อ อ๋อ ว่าเป็นญาติ
เนี่ยแล้ว
ฉกฉวยจริงๆเลย <laughs> ขี้เกียจเขียนก็ยังขี้เกียจเขียน
พี่จำผมได้ไหม ผมจิมมี่น้องพี่ไงเราเป็นญาติของเนี่ยยายของยายของปู่ของพี่เนี่ยเราสายแบ่งเป็นสาม
<laughs> เออ ยกมาหมดอ่ะยกมาหมดอ่ะ
ยกเมฆมาทั้งบาก
อืม
ครับส่วนอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมฮะ
โรคมือเท้าปากก็ยังระบาดอยู่นะ
โรคมือเท้าปากนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นสาธิตจุฬาอันนี้เป็นภาพจากนักเรียนสาธิตจุฬา
อาทิตย์ตุลานี่เปิดยัง เปิดแล้วนี่ตอนนี้เป็นมสวแล้วนี่ครับ
ปิดมสวปิด
ตุลาเปิดมสวปิด
อ่า
นะมือเท้าปากลามปิดมสว
ครับ
เชื้อสายพันธุ์ B5
อืม
ส่วนเด็ก2 ขวบเนี่ยของไทยรัฐบอกอย่างนี้เลยนะฮะว่าเขายอมรับแล้วนะ
อืม
ว่าเป็นเชื้อนี้จริงๆเมื่อวานนี้ดูรายการ
อ่า สรยุทธ์นะ
สรยุทธ์ตอนเย็นน่ะแบบ
เออที่แม่แล้วก็ยายย่า
สงสารคุณยายอ่ะคุณยายเขาก็พยายามนะ
อืม พยายามบอกเฮ้ยตรงนี้เสี่ยงไปอีกโรงพยาบาลนึงเผื่อจะรักษาได้
ยังไงพี่โรงพยาบาลนะเราก็ไม่ได้ว่านะคุณหมอนะ
ดูแลนะเป็นหน้าที่เขาเรียกอะไรนะเป็นหน้าที่
ถ้าเกิดเจอเชื้อใหม่ๆอะไรเนี่ยผมว่าเรา
บอกเถอะ
แล้วก็
อย่าไปปิด
แบบ ถ้าโรงพยาบาลเราไม่มีเครื่องมือพออ่ะใช่ป่ะมันไม่ได้เสียโกแต่อย่างใดไง
อืม อืม
รีบรับปุ๊บแล้วติดต่อโรงพยาบาลใหม่เลยคือเหมือนกับแบบว่า
เออที่เขาสามารถทำได้
ใช่
อย่าไปฝืนเพื่ออะไรบางอย่าง
นั่นแหละนะฮะเพราะว่าจากประสบการณ์การหาหมอเนี่ยคือเข้าใจไงว่าคนเป็นหมอบางคนเขาบอกเขาเรียนยาก
อืม
อย่างนี้แต่ว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
มันเป็นยุคการสื่อสารไร้พรมแดน
อืม
ยุคอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นเราคีย์คำชื่อยาปุ๊บเราสามารถรู้เลยว่ายานั้นทำอะไรได้บ้าง
ครับ
แม้แต่ในแอปโทรศัพท์มือถือมีแอปหนึ่งอะยา and you เงี้ย
อืม
กดปุ๊บก็รู้เลยทุกยาเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะมาเรียกว่าอะไรนะจะมาอีโก้จัด
อืม อืมไม่ได้ไม่ได้
จะมาคิดว่า ตัวเองรู้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
อืม ครับ
คนไข้เนี่ยเขารู้ทัน
อืม
นะครับแล้วเขาจะมามั่วอันนี้เกิดจากสารสเปรโซโดสบึง
เออ
ระบบกระแสเลือดวัดวัดวัดเอสซีโซเฮดเฮนอะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว
เออ คือต้องให้ความรู้กับคนไข้นะเขาจะได้รู้ว่าเขาเป็นอะไรอยู่เขาต้องทำตัวยังไง
ใช่ไวรัส H1 ฟินเงี้ยนะไม่ได้แล้วมันเขาญาติเขาก็ต้องให้ย้ายไปโรงพยาบาลอื่นนะครับ
อ่า ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสงสารเด็กๆให้ดูเนี่ยนะ สารเด็กๆรุ่นน้องที่ทำงานกับผมว่าทำไมไม่ไประบาดที่สภา
อืม สภามันเด็กส่วนมากเกิดกับเด็กไงเด็กเด็กจะเป็นมีปัญหากับเด็กนะเพราะผู้ใหญ่มันมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว
คือบางทีแต่ผู้ใหญ่บางทีก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าแบบเวลาพวกลูกบิดนะฮะหรือ
อืม มือไปจับไปโดนให้เด็กโดนใช่ไหม
อะไรที่ต้องจับร่วมกันเนี่ย
อ่า
อะไรนะฮะพวกของสาธารณะมือจับ
ประตู
ประตูอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม
ที่เท้าแขนหรือบันไดเลื่อนอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน
ครับ
ส่วนอย่างอื่นมีอะไร ที่จะคุยได้บ้างฮะอันนี้น่ากลัวมากเลยครับคุณเฮียนพครับ
ครับ
มือปืน
มีอะไรน่ากลัวมากกว่าคุณอีกครับตอนนี้
ครับพวกคุณนะ
<laughs>
ไปไม่เป็นเลย นี่มือปืน Dark Knight เนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมไอ้ที่ดูแบทแมนแล้ว
วิเขาบอกจบหมอด้วยนี่
ทำตามอ่ะ เหรอ
เขาบอกเรียนหมอด้วยนะ
หมอดูอ่ะ
เฮ้ยหมอเขาบอกเป็นหมอจริงนะดูตามข่าวอะไรเงี้ย
ไม่แล้วดูหน้ามันก็ไม่ได้แบบ คือดูหน้าแล้วมัน
ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ก็หน้า มันหน้าตาธรรมดาธรรมดาเนี่ยคือ เห็นไหมฮะคือเรามีความรู้สึกว่าคนโรคจิตหน้าตาแบบพระเอกอะไรนะผู้ร้ายหนังไทยสมัยก่อนน่ะ
อ่า
มีหนวดหัวโล้น
พี่พบผู้วิญโยเดี๋ยวจะทำเอาเองเป็นเมียงค่ายได้ <laughs> ลูกหัว
เนี่ยหน้าตามันก็แบบ ฝรั่งธรรมดาไงฉะนั้นวันนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะ
ครับ อืม
ว่าคนที่มันเดินอยู่ข้างเราเนี่ยมัน
ใครใคร ว่ามันเขาปกติธรรมดาไหม
ติดไหม
อืม
แต่ที่แน่ๆแบทแมนเนี่ยฝ่าโศกนาฏกรรมนะฮะทุกสถิติเปิดตัว160ล้านดอลลาร์
ครับ
คนก็ยังแห่ไปดูนะ
อืม
อยากดูจ็อกเกอร์เนี่ยดูหน้าผมก็ได้
<laughs>
ส่วนเมื่อวานนี้ผมคุยเรื่องกระหังใบเฮนบ
เออว่าไงครับแล้วตกลงมีไหม
เนี่ยแล้ว เมื่อวานนี้ของเดลินิววันนี้ของข่าวสดเขาบอกว่าตำรวจจัดกำลังไล่ล่ากระหังสีคิ้วคาดแค่คนบ้ากาม
เออ โอ้ตำรวจ ตำรวจไปอ๋อคืออาจจะเป็นพวกคดีข่มขืนใช่ไหม
ไม่ใช่คือมันก็บอกว่ากระหังเนี่ยเขาคิดว่าเป็นกระหังแต่ว่ามันเป็นผู้ชาย
อ่า
แล้วมาในเงาดำแล้วก็เข้ามาทำอะไรผู้หญิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็หายไปผู้ใหญ่บ้านยังหนาวอ่ะ
อ๋อ เออ เออ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านลาดบัวขาวอ่ะ
เดี๋ยวนี้ตำรวจจับกระหังแล้วไม่จับโจรแล้วอะ
ผู้ใหญ่บ้านยังหนีเนี่ยก็เลยต้องเดินระดมกำลังตำรวจมาจับกระหังอ่ะ
เออเว้ย
แล้วลิงลมไงเขาบอกว่าชื่อเป็นผู้มีวิชาอาคมทางไสยศาสตร์อ่ะคือคุณเข้าใจไหมมันเร็วมากไง
อ๋อ อ้าว
มันขึ้นมาลูบๆคำๆเด็กผู้หญิงปั๊บปั๊บ
ปั๊บไป
แล้วมันหายไปอย่างเงี้ย
เออเป็นนกกระจอกแล้วมั้งงั้นอ่ะ
นะครับแต่เขาชุมนุมผู้เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นพูดผี
อืม เออ
แต่ทำไมมันเร็วอ่ะ
เออ
มนุษย์ที่มีคาถาอาคม มีความสามารถเหนือกว่ามนุษย์จริงๆเรื่องวันนี้ท่านใดมีความรู้คุยได้อีกเมื่อวานนี้คุยไปแล้วรอบหนึ่ง
อ่า อืม
บางท่านก็บอกว่ามี คือวิญญาณเนี่ยเชื่อว่ามีงี้งี้นะฮะเสียชีวิตแล้วอยู่ที่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะหรือวิญญาณที่มีจิตแข็งๆแล้วยังกลับมาแต่อย่างกระหังเนี่ย
อืม
บางท่านก็บอกว่าเนี่ยเพราะคาถาอาคม
เออ
ทำมีคาถาอาคมอะไรเสร็จแล้วแล้วไม่ถือศีลทำผิดศีล
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นผีแต่ไม่มีกระด้งอย่างในทีวีที่เราเคยเห็น
อืม เออที่ผมมีกระด้งแล้วก็มี หางเป็นสากตำข้าว
ปกติมัน กระสือคู่กระหังใช่ไหมแล้วมันจะมีไส้ติ่งคือกระด้งตลอด <laughs> ในเวลาเราพูดถึงกระสือกระหัง
เออใช่ เอ อ เออ
ก็ต้องมีกระด้ง
กระด้ง
อะไรเงี้ยป้า
ใช่
ทุกคนจะทำได้หมดละป้า
เออ
ได้อย่างไร
สารแหน่นะ
ป้าจะทำได้เลยแล้วก็จะมียายสายคนหนึ่ง
เออ เออ
กระสือยายสายอ่ะ
ติดต่อทางน้ำลายนะ
แล้วก็บ้วนน้ำลายลงแก้วนะฮะแล้วก็กิน
อ่า อ่าติด
ก็แล้ว หลังจากนี้แกจะได้เป็นกระสือสืบทอดอำนาจ
เออ
เหมือนคุณยายวรนาถอะไรเงี้ยฮะ
เออ
นะครับเรื่องนี้ก็ถ้าอยากคุยท่านที่ติดตามรายการฮะก็คุยได้นะครับ
ครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะปราบยังไงอ่ะ
เออแล้วตำรวจปะไปไล่จับ
แล้วถ้าเกิดเขามีคาถาอาคมขนาดนั้นตำรวจจะปราบไง
เออต้องเป็นตำรวจที่เป็นหมอผี
แล้วถ้างั้นเนี่ย ให้เขา เข้าร่วมกับ อันนี้เลยดีไหม
อะไร
DSI ไง
อ๋อ
เพราะคุณคิดดูถ้าหากว่ามีกระหังมีลิงลมแบบนี้ต่อให้มี10ชายชุดดำก็โดนจับได้
อ่า
นี่ชายกางเกงในดำ
<laughs> อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเบรกครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาคุยกันเรื่องการซุ่มจับของตำรวจหัวปิงปองเนี่ย
มาไกล ครับ
เขาจะยกเลิกแล้วโอ้โหที่เขาไม่ยกเลิกเลย
ไม่ยกเลิกหรอกคือแบบอย่าจับบ่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอืม
เขาจะลดน้อยลงคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเชื่อกันยังไงบ้างแล้วก็มีข่าวอื่นๆอีกนะครับเช่นหมอดู ET
ครับ
หรือโรคมือเท้าปากนะฮะอ๋อแล้วก็มีการเมืองก็มีคุณตู่จตุพรก็เลื่อน
อืม
ไปวันที่9 สิงหา
ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับคุณครับ
ครับ
ปาฏิหาริย์ของการลดความอ้วนที่ได้ผลเกินคาด สามารถทำให้คุณได้เห็นกับตา
เมื่อก่อนเวลาที่ฉันไปซื้อเสื้อผ้า พนักงานขายมักจะบอกกับฉันว่า ลองไม่ได้ไม่มีไซส์